แต่เสียเสียดายเนาะไม่มีไม่มีแอคเสียงเสียงก็จะไม่ดัง อ๋อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ว่าวทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาชม บรรยากาศว่าวผ่าหลักนะคะ การแข่งว่าวผ่าหลัก วันที่สองของ จังหวัดสงขลานะคะ อาพอดีวันนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าข้างในงานเป็นยังไงบ้างนะคะ
ท่านภูรินทร์ ทิพย์มณีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา คณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการตัดสินนักกีฬาหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเล่ให้
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติ
เดี๋ยวเล่
และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคือท่านประเจนมากสุวรรณซึ่งเป็นราชการสำคัญทั่วกรุงเทพมหานคร ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการ
หลังตั้งแต่นายกอุทิศแล้วก็มีพรรคพวกบอกว่า แล้วเข้ามาบอกว่าพี่อ้อยต้องเริ่มจัดนะ ว่าวประเภทเสียงดังถ้าพี่ไม่จัดคนอื่น น่าจะไม่มี ใครที่มาร่วมประสานงานว่าวเสียงดัง เพราะว่าวเสียงดัง การตัดสินว่าว มีปัญหาทุกครั้ง มันไม่เหมือนว่าวขึ้นสูง แต่ทุกที่จะไม่มี ว่าวประเภทเสียงดัง หากรรมการก็กรรมการหาก็กรรมหากรรมการก็หายาก ซึ่งส่วนมาก จะจัดประเภทขึ้นสูง แล้ว ผมก็จัดมาตั้งแต่หลายสมัยแล้วผมจัดมาทุกปี ได้จัดมาทุกปี บางทีเนี่ยก็คิดตัดสินใจก็ไป เริ่มแรกช่วงนั้นก็ไปขอ ไปขอความสนับสนุนจากสสประพรเอกอุรุให้มา มาเป็นประธานจัดงานให้ และหลังจากนั้นก็ เริ่มไปติดต่ออบจ ของบจากอบจมา จากอบจก็ขอความร่วมมือจากเทศบาล เรื่อยๆมา ได้จัดมาถึงถึงทุกปีวันนี้ ก็เริ่ม ดีขึ้นทุกปีทุกปีตามลำดับซึ่งเฉพาะปีนี้ผมต้องขอบคุณ คุณนรเศรษฐ์และก็พี่เสรีเสรีชัยเป็นอย่างมากที่ให้ความร่วมมือ กับชมรมว่าวเป็นอย่างดีเลยครับขอขอบคุณครับ
ได้แดงครับแดงนำนะครับ
นุกนะ
ปลายแดงครับปลายแดงอยู่
ว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆว่าวหลาใบ ดูการแข่งขันว่าวหลาใบกันค่ะ
แดงครับนะครับ
เออชนกันแล้ว
เอ้ยยอชนกันเลยนะคะ
ชนกันเรียบร้อยเลย
เอาเอาเอาล้นแต่หัวเราไหมนี่แต่เดียว มันคาดไว้แล้ว
ปลายแดงครับปลายแดง
ชนกัน
แดงนำเลยครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม หมดเวลาพอดี
สีแดง
ว่าวผ่าหลักส่วนมากที่นี่เขาใช้ว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ได้ใช้ว่าว
เดินเฉียงไว้ครับเดินเฉียงไว้ครับ
เขาไม่ได้ใช้ว่าวนกเหมือนกับที่ทุ่งมะขามนะคะ ที่ทุ่งมะขามว่าวว่าวผ่าหลักเขาใช้ว่าวนกกันเนาะ แต่เพราะว่าเป็นว่าวพื้นบ้านแต่อันนี้ที่ว่าวผ่าหลักที่นี่เขาใช้ว่าวหลาใบกันนะคะเพื่อนๆว่าวหลาใบระดับเซียนๆทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศทางฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นเขาก็กำลังแข่ง ว่าวเสียงดังขึ้นขึ้นสูงนะคะ เพราะเสียงดังสายไปสายมาสวยงาม รอบนี้กันค่ะเพื่อนๆรอบนี้เขากำลังเข้าเกกันแล้วนะคะเข้าเกเลยนะคะการแข่งว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆ การแข่งว่าวหลาใบ สงขลานะคะ
เออด้วยนะ
ไหน
ได้ไหมช่วยรางวัลมา
โอ้ถ้วยรางวัลมาแล้ว
ตั้งวิธีการเปิดได้แต่เดี๋ยว
ถ้วยรางวัล
ไอ้ไอ้นี่หัวหัวกล้องหัวควายเหรอ
สวัสดีค่ะน้าน้ำอ้อยสวัสดีค่ะ โอ้สวยสวยจังเลย
อันนี้ก็เมาเสียงดัง
อันนี้ว่าวประเภทเสียงดัง
อ่าเก่งจริงนี่นะ
รางวัลชมเชยรางวัลชมเชย
อ๋อค่ะสวยเนาะถ้วยเขาเนาะ สวยสวยจังใครจะได้นี่ อืมถ้วยสวยมากเลยค่ะ
ชมเชย
โอเคค่ะเดี๋ยว เนี่ยค่ะผู้จัดงานนะคะ
เปลี่ยนที่กับเปลี่ยนที่ไปเลย
ผู้ดำเนินการจัดงานนะคะสมาคม อ่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
สมาคมว่าวสงขลานะคะเพื่อนๆ เขาแข่งกันหลายชุดนะคะเพื่อนๆเนาะค่อนข้างจะแข่งเร็วนะคะ
ที่นี่ยังไม่พร้อมครับ
คือพอพอชุดหนึ่งลงก็ชุดหนึ่งขึ้นเลยนะคะ
พร้อม
ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยนะคะไม่ไม่ทิ้งเวลาห่างกันมากนะคะ
ปลายซ้ายเก้าตีเลยครับปลายซ้ายเก้าตีเลย
สมาคมอ่า
เอาไปใช่เดี๋ยว
ว่าวแห่ง
พร้อม
จังหวัดสงขลาเป็นคนจัดงานนะคะเพื่อนๆโอ้ยขึ้นสวยจังเลย ขึ้นไปแล้วนะคะ
เนาะ
เอาเที่ยวนี้ไม่พันกันแล้ว
เล่นกระเด็นมากวนนะ
ที่ซ้อมครับซ้อมซ้อม
ส้มส้มเสียงวะ อืม
ฝนกำลังก็จะมาเหมือนกันนะครับตอนนี้
อืม
เกี้ยวเกี้ยว
ฝนกำลังก็จะตกเหมือนกัน
ฝนกำลังจะตกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะผู้จัดผู้เปิดงานกำลังมาแล้วนะคะ
เกี้ยวน้ำครับเกี้ยวน้ำอยู่
ลมนอกตกแล้วตอน
เนี่ยคนที่มาตอนรับ
นั่น
นายก
นั่น จังหวัด
ป้าป้า ป้า
โอ้เชียร์เชียร์กันแล้วเชียร์กันแล้วเอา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 
ป้านะครับได้ป้าอยู่
ตัวนู้นยังขึ้นข้างบนเอาเอาเอา ลูกวิ่ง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 
ป้าน้ำอยู่ครับป้าน้ำอยู่
อ่ะใครนำเอาเอาใครตกแล้วขึ้นได้ใครตกแล้วขึ้นได้นะคะใครตกแล้วสามารถเอาขึ้นได้นะคะ
ขวาน้ำอยู่ครับ
ใครตกนู้นสามารถเอาขึ้นได้นะคะวิ่งว่าวกันนะคะเขาต้องทำความเร็วนะคะเพราะว่ากลัวกลัวเวลาจะหมดนะคะเร็วเร็วเร็วหมอลี่อย่าไปคว้างเขา
ขวาน้ำอยู่ครับตอนนี้ขวาน้ำอยู่
หมอลี่อย่าไปคว้างเขา พี่เขากำลังจะโยนว่าวนะคะ ตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดเราก็มีโอกาสที่จะโยนว่าวได้นะคะ
เหมือนกับหมอนอกขึ้นดูนี่
โยน อ่าโยนว่าวได้ตลอดนะคะจนกว่าจะหมดกรรมการเป่านกหวีดนะคะขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วค่ะสีเขียวค่ะ
เลยไปแล้ว
<laughs> เราก็ลุ้นนะคะอ๋อขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปอีกรอบนึงนะคะ
ที่ขวาน้ำอยู่ครับ
อ๋อใครจะชนะค่ะมาดูกัน เราก็ไม่รู้นะคะเราไม่รู้จักใครทั้งนั้นเลยเรามาถ่ายคลิปเฉยๆนะเพื่อนๆโอ้โหขึ้นสวยจังโอ้โหห้าตัวในในฉากนี้ขึ้นสวยมากเลยค่ะ โอ้ ดิฉันก็ลุ้นตาม
เกี่ยวล่างนะครับเกี่ยวล่างครับ เกี่ยวเกี่ยว ตอนนี้เกี่ยวครับ ได้เกี่ยวได้เกี่ยวอยู่เกี่ยวล่างกันแล้ว
ได้เขียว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 
ต้องวิ่งกันแล้วต้องวิ่งจากความเร็วเอง
กรรมการตรงนี้นะครับผู้อำนวยมาแล้ว ห้องน้ำลายของเทีย หรือไม่รู้ลงไปอย่างไรเจ๊ไม่พ้นพอดี
กรรมการยังไม่เป่านกหวีดก็จะเอาขึ้นได้เรื่อยๆตรงนี้
อ๋อแล้วใบเดียวทิ้งมันกี่ลบลมเนาะ
ได้เกี้ยวครับตอนนี้ได้เกี้ยวอยู่ ยังไม่เวลาส่งไหมครับยังไม่เวลาส่ง
ได้เคี้ยวได้เคี้ยวนะคะ
อืมไม่ขึ้นก้าแล้ว
ได้ไหมส่งได้ไหม
เร็ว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 
ยังไม่เวลาครับ
<coughs> นั่นแหละเขาต้องวิ่งต้องช่วยกันพออะไรนะ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นั่นแหละ
คนนึงต้องดึงเชือกคนนึงต้อง
นั่นแหละต้องเรียกเหยียบ
เออคนนึงต้องเล่เชือกคนนึงต้องเล่วาวนะคะ
นั่นแหละต้องไปเป็นทีม
ช่วยกันนะคะคนนึงต้องดูเชือกคนนึงต้องดูว่าวนะคะไม่งั้นมันจะไม่ทันเวลานะคะตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดก็สามารถเอาว่าวขึ้นได้ตลอดเลยนะคะ
ทีมต่อไปเตรียมตัวครับ หน้าป่าแล่มเทียนซิ่งบานสวนตรังที่บอยแสง
เราก็ลุ้นไปด้วยนะคะ
ได้เกี้ยวครับตอนนี้ได้เกี้ยวอยู่
เราก็ลุ้นไปด้วยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นจัง <laughs> ได้เขียวนะคะเพื่อนๆได้เขียวนะ
หน้าปลาเข้าล็อกครับ
ไปป้าไปเรียก
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะ
สีเขียวหน้าปลาครับ
มันจะปฏิกีตัวเดียว
หน้าปลาเข้าล็อกครับ
ไปเรียกมันจะบอกไม่อะไรปฏิกีเดียว
เป็นชุดเดิมครับเปลี่ยนวาวครับ
ไม่ป้าไม่ได้ติกีเลย
แข่งชุดเดิมเปลี่ยนว่าวค่ะ แข่งชุดเดิมเปลี่ยนว่าว เนี่ยค่ะว่าวพี่เขา
จับก็ได้อะ ให้พี่ก็จับ
ค่ะ <laughs> อาลีอยากถ่ายรูปกับพี่เขานะคะเพื่อนๆพี่เขาอนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ
แต่ตัวนัดแล้วมาก็แกแป๊บเลย
โอ้ว่าวตัวนี้สวยมากเลยนะคะหลาใบนะคะอันนี้คือว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆ
อ่า
ขอบคุณมากนะพี่นะค่ะ
ครับขอบคุณมาก
พี่ทีมอะไรคะเดี๋ยวหนูหนูได้เชียร์
ปัตตานีครับ ฮะ ปัตตานีครับ อ๋อปัตตานี
อ๋อมาจากปัตตานีโอเคทีมปัตตานีนะคะทีมนี้ทีมปัตตานีเดี๋ยวเราจะเชียร์พี่เขา <laughs> เดี๋ยวไปดูเกกันค่ะเดี๋ยวไปดูเกกัน
อ๋อมาจากปัตตานีเนาะแต่ว่าไม่มาเที่ยวครับ
มากผมมาจากตรังผมมาจากตรัง
อ๋อมากันนะ อ๋อโอเคมาจากตรัง
อ๋อ ทีมปัตตานีนะคะของพี่เขาเมื่อกี้นี่ทีมปัตตานี
นี่นี่พี่ก็มาจากตรังเนี่ย
อ๋อนี่พี่มาจากตรังนะ
มาจบเลยนะ
อ๋อมาไล่จังหวัดเลยเราไม่ใช่ลุง
ปากยูนกับมี
อ๋อส่วนมากแต่ว่าเป็นว่าว่าแข่งสูงขึ้นอ่าเสียงดังจะเป็น อ๋อจะจะเป็นคนที่นี่แต่อันนี้จะเป็นมาจากอื่น
ดูมาจากมาจากไหน
มามาทั่วเลยสุ
อืม
มาตัวเลยเออน้องร้องมาที่
ราษฎร์ นคร
อ
พี่
ตรัง
ืม
แล้วก็
อ่า
อืม
พัทลุง
อ่า
ค่ะ
ปากพยูนนะ
ปัตตานี
อืม
ยะลา
ค่ะ
สตูลนะ
สตูล
อ่า
อ๋อค่ะน้องมาไกลกัน
อ๋อคุณดุ้งมาจบเลย
ว่าว่าคุณสูงนี่ว่าคุณสูงนี่มาจากไกลๆกัน
ครับมามาทั่ว
กระบี่มาไหม
ทั้งนั้นเลย
ครับ
กระบี่
กระบี่สนามนี้ไม่ได้มา
อ๋อส่วนมากเออกระบี่เขาเล่นกันเยอะกันนะ
อืมค่ะ แต่ตรงนู้นจะเป็นว่าเสียงดังจะเป็นคนที่นี่นะ
เสียงดังว่าเสียง ครับ
เจ้าเจ้าถิ่น
อันนู้นเป็นว่าวพื้นพื้นพื้นเมือง
อ๋ออันนู้นจะเป็นว่าพื้นเมืองนะคะเสียงดังเนาะแต่ตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาดูว่าวเสียงดังนะเออว่าวขึ้นสูงผ่าหลักนะคะเดี๋ยวมาดูชุดนี้กันค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูชุดนี้กัน <laughs> สวยจังเลยอันนี้ว่าวใครคะนี่อันนี้ว่าวใครคะนี่บ้านน้ำน้ำอ้อยเออ
ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ก็
ว้าวพูดครับนี่
อันใหญ่
อ๋อว่าวภูวดลค่ะภูวดล
มันใหญ่ ที่ได้ที่ดึงเลย
อ๋อหน้าที่มันเล็กว่าที่ว่าได้ที่ดึงนะ
ครับได้ที่ดึงที่เราจะนั่งโน่บังฮะ
หน้าเก่งนั้นนะ นาได้ที่หนึ่งสนามบางหักนะคะนาคนเมื่อวานนะคะที่ลงคลิปไปแล้วนะเห็นหน้าหล่อๆของนาคุณน้าใน อี พี สองแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
เนาะมามามาถึงจ้าไม่ได้อ่ะ
ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ฝนก็กำลังจะตกเนี่ยค่ะ เราก็ ไม่รู้จะได้ดูกันยาวๆแค่ไหนนะคะฝนฟ้ามืดมาแล้วนะคะฟ้ามืดมาแล้วนะคะ พิธีการเปิดงานก็ยังไม่เริ่มนะคะจะได้แข่งสักรอบหรือเปล่า จะได้แข่งอีกสักรอบหรือเปล่าเพราะว่าฝนกำลังจะตกค่ะเพื่อนๆฝนกำลังจะตกค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศว่าวเสียงดังก็ ว่าวเสียงดังก็ หยุดกันแล้วนะคะหยุดกันแล้วนะคะหยุดการแข่งขันก่อนนะคะเพราะว่าฝนจะตก ตอนนี้ก็ลมแรงมากเลยนะคะ ว่าวเสียงดัง ว่าวเสียงดังว่าวควายนะว่าวพื้นบ้านก็ หยุดกันแล้วนะคะเพื่อนๆบรรยากาศอันนี้เกาะหนูนะคะเกาะหนูเกาะหนูเกาะแมว แล้วผู้คนที่มาแข่งขันก็มีการกางเต็นท์นอนกันด้วยนะคะคนที่มาไกลๆนะคะเขาไม่ได้เช่าเช่าโรงแรมนอนก็จะนอนกางเต็นท์นอนกันนะคะเพื่อนๆบรรยากาศลมแรงช่วงฝนตกนะคะเพื่อนๆฝนกำลังจะตกนะคะ เขาก็จะพักก่อนนะคะจะพักเข้าร่มกันก่อนนะคะเก็บเก็บพักยกก่อนเนาะ เพราะว่าแข่งไม่ได้เนาะการแข่งว่าวเดี๋ยวจะเปียก ลมแรงก็จริงนะคะแต่มีฝนก็แข่งไม่ได้นะคะงั้นก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ชมบรรยากาศ รอบๆก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอยูทูบเบอร์กัน <laughs> น้องน้องชื่ออะไรนะน้อง ที แอนด์ ดี Farm น้องอะไรนะคะ
ตอริก
ตอลิกนะคะน้องตอลิกนะคะทำช่องอ่า YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ที แอนด์ ดี Farm นะคะ ที แอนด์ ดี Farm นะคะนี่นี่คุณพ่อค่ะนี่คุณพ่อนะคะคุณพ่อ ที แอนด์ ดี Farm นะคะเพื่อนๆเข้าไปติดตามกันได้นะคะมาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะโอเค เนี่ยค่ะ
ก็มาเจอกันนะครับโดยบังเอิญนะครับ
<laughs>
รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
แข่งว่าวนะครับ
ค่ะมาเป็นเพื่อนกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของพี่เขาด้วยนะคะมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆค่ะ มาช่วยกัน สนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่นะ ค่ะใช้ไฟเหรอคะไฟเผา
ดัดไฟพี่ครับดัดไฟ
อืมนี่เขาดัดกับไฟนะคะเพื่อนๆ หูอันนี้เขาเรียกว่า
ก็ดัดพี่กับทั้งตัว
หูใบโพนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้พามารู้จักอาจารย์เลี่ยมที่มีคนทักนะคะเนี่ยค่ะอาจารย์เลี่ยม
ไม่มีตรงไหนหรอกที่ไม่ดัดใหม่
มีคนทักมานะน้องๆทักมาว่าอยากเจออาจารย์เลี่ยมแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตัวจริงๆค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า ไม้ไม้นี่ก็ว่า ฟ้ามาถึงกับตรงนี้มันนี่
มาให้วิชาความรู้ดิฉันไปนิดนึงนะ
ไม่มี ไม่มีตะกรุนนะครับไม้แต่ฟ้าตรงนี้มันนี่ไม่มีครับต้นหลับกันนี้ตั้มหมาไว้ใต้ดาว
อ๋
ฟ้าต้องดัดตรงรูนให้ตรง
อ อืม
ครับดัดเข้าไปเบี้ย
อ๋อค่ะไม้ที่ทำว่าวนี่คะต้อง อ่าผ่านการลนไฟมาแล้วนะมันจะได้แข็งแรงอะคะ
ไม่ใช่ครับ
เผื่ออะไรคะ
ดัดได้ตรงครับ
อ๋อมันดัดให้ตรงถ้าลนไฟคือช่วยให้ตรงแล้วถ้าเราจะเอาโค้งๆเราก็ต้อง
เปล่าไม้จะคด
อืมนี่นี่ก็อาจารย์นะคะ
ไม่มีตรงไหนที่ไม่ดัด
<laughs> ไม้ผ่าออกมาแล้วจะคดแต่ถ้าเราเอาไปลนไฟ
ถ้าว่าถ้าถ้าว่าต้องการว่าที่ช่วยใช่ไหม
สามารถดัดให้ตรงหรืองอได้ตามที่เราต้องการโอเคค่ะ
ไปที่สุก ไม่ไปที่สุกมาที่สุกก็ได้ครับ ผมจะไม่ไปได้
อืม
อันนี้แต่ก่อนก็ใจใหม่ละอ้วนใช่ไหม
อันนี้ต้องสาร
ไม่ใช่ครับไม่ไปพี่
ไม่เป็นไรไม่ไป
ไม่ไปพี่ครับ
อืม
อันนั้นทีหลังเขาจะมาทำไอ้พวก
ไม้ไผ่นี่เขาใช้ ไม้ไผ่แก่มากเลยนะเป็นว่าวที่น้าน้ำอ้อยนะคะน้าน้ำอ้อยอ่าเป็นคนทำนะคะ
ได้
น้าน้ำอ้อยเป็นคนทำน้าน้ำอ้อยชื่อจริงก็ชื่ออะไร น้ำอ้อยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะน้าน้ำอ้อยคนนี้ค่ะเป็นคนทำนะคะอันนี้แล้วก็อาจารย์อาจารย์เป็นคนติดกระดาษนะคะอาจารย์ชื่ออะไรคะ
อำพรครับ
คำพรนะคะอาจารย์อำพรนะคะเด็กสงขลาต้องรู้จักนะคะอันนี้คือ อาจารย์ทำว่าวเลยค่ะ อาจารย์อำพรทำว่าวเลยนะคะทำว่าวโอ้โห เป็นอ่าเป็นคณะกรรมการที่มาตัดสินในงานในวันนี้ด้วยค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดงานด้วยในวันนี้เนาะ ร่วมจัดงานกันนะคะเป็นอ่าชมรมว่าว
ไอ้นี่เลขา
ชม ชมรมว่าวจังหวัดสงขลา
นี่รองประธานไอ้นี่เหรัญญิก
อ๋ออันนี้อันนี้อาจารย์เลี่ยมนี่เป็น
เลขา
เลขาอาจารย์เลี่ยมเป็นเลขา
เออนี่รองประธานชมรมว่าว
อาจารย์ อ่ะ
อภิรมย์สีแก้วหรือว่าอ้อย
อ๋ออาจารย์น้ำอ้อยเป็น
อ้อย รองประธาน
อ่าเป็นรองประธานแล้วอันนี้เฮรัญยี่ค่ะผู้เก็บเงิน
เหรัญญิก ผู้เก็บเงินในธนาค
<laughs> ผู้เก็บเงินนะคะผู้เก็บเงินนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำในวันนี้เนาะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ <laughs> วันนี้ฝนก็ตกหนักมากนะคะ เพื่อนๆน่าจะไม่ได้อ่าไม่ได้ชมการแข่งขันกันมากเท่าไหร่เนาะเนื่องจากว่าฝนตกนะคะ บรรยากาศข้างนอกนี่คือฝนตกหนักมากเลยนะคะ เพื่อนๆอ่าวันนี้ก็เสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่รอชมว่าวผ่าหลัก อ่าดิฉันก็มาถ่ายไม่ทันนะคะ ถ่ายไปได้แค่ประมาณสองช็อตนะคะ วันนี้ก็เลยมาชมบรรยากาศภายในงานเนาะแล้วก็ดูว่าวสวยๆนะคะ อันนี้เป็นว่าวของอา อาจารย์น้ำอ้อยนะคะ เป็นชมรมว่าว ชมรมว่าวจังหวัดสงขลานะคะเนี่ยค่ะ ชมความสวยงามไปพลางๆนะคะ เพื่อนๆระหว่างเพื่อนฝนตกไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ฝนตกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ กลับมาอีกรอบนึงนะคะหลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆนะคะ แต่ก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่นะคะ เพื่อนๆ ถึงฝนจะตกนะคะ การแข่งขันก็ อ่ะยังมีนะคะ เพราะว่าฝนตกปล่อยๆแล้วตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักแล้วก็หยุดแล้วนะคะ เรามาชมบรรยากาศช่วงนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะแชมป์เก่าค่ะ <laughs> แชมป์เก่าทุ่งมะขาม สวัสดีนะน้องนะ มาเชียร์น้องเขาด้วยนะคะองค์ชนะนี่อันนี้ของน้องเหรอคะ อ๋อของทีมงานมากี่ตัวครับวันนี้น้อง ยี่สิบห้าตัวนะคะ น้อง วันนี้มาเชียร์น้องขอให้น้องชนะนะคะนี่เราไม่ได้มาแข่งนะคะ เรามาเชียร์นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะทีมงานของน้องเขาด้วยนะคะ
เล่มเคียงกับเล่มเคียง
แรงเคียงค่ะแรงเคียง นี่นะคะ เราอยู่เราอยู่หลักที่สองนะคะ ตอนนี้เขาแข่งแค่หลักเดียวนะคะ ตอนนี้เขาแข่งแค่หลักเดียว ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะเพื่อนๆฝนก็ตกปล่อยๆนี่ค่ะว่าวทีมว่าวที่เคยไปแข่งที่ทุ่งมะขามด้วยนะ <laughs> ลุงสวัสดีนะคะพี่ <laughs> เจอเนี่ยค่ะกำลังเตรียมตัวแข่ง ฝนก็จะตกนะคะ ดอกฝนลงกันแล้วนะคะ โอ้ย แข่งว่าวแบบนี้ถ้าเจอฝนก็อันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ย น่ากลัว บรรยากาศแบบ ฝนตกปล่อยๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ทะเล คนที่มาไกลๆก็เขาจะ อ่า มีเต็นท์นอนด้วยนะคะ บรรยากาศน่าจะดีนะคะ นอนเต็นท์แบบนี้เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็คึกคึกคืนอยู่นะคะเพื่อนๆคนก็ยังรอดูอ่าการแข่งว่าวผ่าหลักนี่ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วนู่นตัวสีเขียวขึ้นไปสูงกว่าเพื่อนเลยค่ะ โอ้ เราก็ไม่รู้ทีมไหนเป็นทีมไหนนะคะเพื่อนๆเนาะบอกไม่ถูกเนาะเพราะเราไม่ได้รู้จักใครเลยแล้วก็จะมาชมบรรยากาศการแข่งเนาะการเชียร์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วโอ้โห สูงสวยเอาเอาใครสูงกว่าใครสูงกว่า โอ้เสียงเชียร์แบบ เสียงเชียร์แบบขาดใจเลยนะ
เกี้ยวกับเกี้ยว
นู่นค่ะ
เกี้ยวนำเลยครับ
สูสีกันอยู่นะคะเขียวเขียวมีเขียวกับฟ้านะคะข้างบนมีเขียวกับฟ้านะคะเขียวกับฟ้าสองลำ
เกี้ยวกับเกี้ยวอยู่
อ่ะ เอา เอา นะคะเพื่อนๆว่าวขึ้นสูงผ่าหลักนะคะ ที่สนามนี้เขาใช้ว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆเขาใช้ว่าวหลาใบเนาะ
เกี้ยวอยู่กับเกี้ยวอยู่
อ่าที่สนามทุ่งมะขามเขาใช้ว่าวนกนะคะแข่งแข่งเป็นว่าวพื้นบ้านเนาะในคลิปเก่าที่เราเคยทำไปแล้วมันก็จะเป็นว่าวพื้นบ้านเขาก็จะใช้ว่าวนกนะคะอ่าเป็นการแข่งขัน อ่า ผ่าหลักขึ้นสูงนะคะเป็นว่าวนกแต่อันนี้
ตอนนี้เกี้ยวนำเลยครับ
สนามนี้สนามสงขลานะคะเขาใช้ว่าวหลาใบนะคะเพื่อนๆว่าวหลาใบเนาะก็จะมีความที่แบบขึ้นสูงมากเลยนะคะว่าวหลาใบนี้จะขึ้นสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหดูสิ เนี่ยค่ะท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะแต่ว่าว่าวหลาใบก็ยังสู้กันอยู่นะคะสู้กันอยู่นะคะยังไม่หมดเวลาค่ะตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดนะคะการแข่งขันก็ยังไม่จบสิ้นนะคะ
ที่ยำใจขึ้นที่
โอ้ ขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วค่ะโอ้เนี่ยค่ะสามตัวนี้ค่ะแข่งกันสูสีอยู่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ อ๋อตัวไหนจะชนะ
ยังได้เกี้ยวครับยังได้เกี้ยวอยู่
อ๋อได้เขียวอยู่นะคะได้เขียวอยู่ เนี่ยค่ะบรรยากาศข้างล่างคนก็ กำลังวิ่งไปเก็บว่าวเพื่อจะเอาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าการแข่งหลาใบนะคะสามารถเอาขึ้นได้ตราบใดที่กรรมการยังไม่เป่านกหวีดก็สามารถนำว่าวขึ้นได้นะคะสามารถนำว่าวขึ้นได้คนก็
เกี้ยวอยู่ครับ
<laughs> คนที่ปล่อยว่าวก็ต้องวิ่งเก็บว่าวนะคะของใครที่หล่นลงไปแล้วสำหรับสองตัวนี้นะคะก็ยังขึ้นอยู่นะคะเนี่ยค่ะโอ้
ยังมีเวลาครับยังมีเวลา
ขึ้นสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เข็ดคอแล้ว <laughs> เข็ดคอเลย เข็ดคอ ขึ้นสูงมากเลยค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะตัวที่หล่นลงไปแล้วเขาก็เอาขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะเนื่องจากอ่ามีฝนด้วยนะคะเพื่อนๆนะมีฝนมีฝนลงไปปล่อยนะคะก็จะ
เกี้ยวเกี้ยวเอาเกี้ยวตีของครับ
ขึ้นไปแล้วค่ะตัวนั้น กำลังจะขึ้นอีกรอบนะคะ
เกี้ยวของตัวเองเลย
นู้นค่ะตัวนู้นก็ปล่อยขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
เกี้ยวกับเกี้ยว
เนี่ยค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่ค่ะ บรรยากาศการแข่งว่าว ผ่าหลัก ของที่นี่นะคะ อ่าที่สระบัวนะคะ ตำบลบ่อยาง อำเภอ เมืองสงขลานะคะเพื่อนๆ การแข่งขันการเชียร์ก็โอ้โหสุดยอดมากนะคะ เสียงเชียร์
เดินขวาแล้ว
เนื้อค่ะตอนนี้ขึ้น
ขวาเลยครับได้ขวาแล้วขวาน้ำเลย
ตอนนี้ได้สีฟ้านะคะได้สีฟ้ากรรมการบอกได้สีฟ้าสีฟ้าคือเชือกที่พันอยู่นะคะไม่รู้ตัวไหนนะคะสีฟ้า
ได้จำเพทองครับ
<laughs> คนเชียร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่นี่นี่คนเชียร์หลังบ้านค่ะคนเชียร์หลังบ้านขอถ่ายนิดนึงนะคะ
ค่ะของเรา
ลงช่อง
ค่ะ
อ๋อของพี่ชนะเหรอเนี่ยค่ะเมื่อกี้นะคะรอบที่เราดูกันอยู่นะคะของพี่สาวเข้ารอบนะคะนี่ค่ะทีมงานหลังบ้านค่ะคอยหุงข้าวนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะแชมป์แชมป์เก่าทุ่งมะขามนะคะแชมป์เก่าทุ่งมะขาม
เราก็แชมป์ที่นี่นะ
อ๋อ
แชมป์ปีหกสาม
อ๋อพี่แชมป์ปีหกสามคะ นี่พี่เขาแชมป์ปีหกสามนะคะของสนามสงขลานะคะพี่แล้วเขาก็หยุดสองปีแล้วใช่ไหมคะ อ่าหกสี่หกห้าหก หกสามหกสี่ก็ไม่ได้แข่งเนาะแล้วก็มาหกห้านี้เนี่ยค่ะพี่เพื่อนๆอ่าสถานการณ์โควิดนะคะก็ทำให้การแข่งขันว่าวหยุดไปหนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีมาแข่งปีนี้กันเนาะมาให้กำลังใจกันได้นะคะพรุ่งนี้ก็สามารถมาให้กำลังใจกันได้นะคะอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆอีกหนึ่งวัน
เพย์บอยตรังอ่ะเพย์บอยตรังกับสงขลา
อ๋อ อ๋อเพย์บอยตังกับสงขลาของพี่เขานะคะโอ้ นี่แม่บ้านหลังบ้านนะคะ
มันหลบ มันหลบข้ามหลบแค่
เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะฝนก็ตกไปปล่อยๆนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็ ลดลงมานิดนึงแล้วนะคะคนที่แข่งว่าวนะคะอ่านักกีฬาที่มาแข่งว่าวกันนะคะก็อยากจะแข่งกันนะคะเพื่อนๆเนาะถึงฝนจะตกก็อยากจะแข่งนะคะ
ก็หนาติดแล้ว
อืมอยากจะแข่งกันก็เลยต้อง ยอมนะคะยอมฝนตกก็ไม่เป็นไรนะคะ รู้สึกว่าท้องฟ้าจะมืดเหลือเกิน
เช็คเทียนลงมาแล้วนะครับ มาช่วยกำลังลงครับ
คล้ายๆกันเนาะมาจากไหนนี่เด็ก
จากสตูล
ๆอ๋อเด็กๆนี่มาจากสตูลนะคะ นะคะ มาดูที่เกกันนะคะเพื่อนๆดูสักช็อตแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ อีกแป๊บนึงเราจะกลับบ้านกันแล้ว ให้ได้สักช็อตก่อนนะ <laughs> นี่ค่ะ มาเชียร์น้องๆกันค่ะ เราไม่ได้ลงแข่งขันนะคะเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศว่าว หลาใบ หลาใบผ่าหลักขึ้นสูงนะคะ หลาใบผ่าหลักขึ้นสูง ตอนนี้ก็กำลัง มัดเชือกนะคะ ดึงเชือกให้ได้ขนาดเท่ากันนะคะความยาว ความยาวขนาดเท่ากัน
พี่เต้นนี่แหละ
<laughs> กว่าว่าจะได้ขึ้นนะคะว่าวเปียกหมดแล้ว <laughs> จะมองเห็นหรือเปล่า เอา ดึงเชือกกันแล้วนะคะ พอดึงเชือกเสร็จกรรมการก็จะ
เอากองเชียร์เอานะครับ
เนี่ยค่ะกรรมกรรมการก็จะผูกเชือกผูก สติกเกอร์สีนะคะสติกเกอร์สีเอาขึ้นมาแล้วดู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 
เอ้ยเอ้ย ไปไปเก็บไปไปเก็บไปไปเก็บไป เก็บไปเร็ว
<laughs>
เดี๋ยวไปเร็ว เดี๋ยวไปเร็วเดี๋ยวไป ไปกันไปเร็ว
จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว โอเคเนี่ย เดินไปเร็วเดินไปเร็ว
พี่รถไปไหนนี่ ไปเที่ยวไปไปเที่ยวไปไปเร็วเที่ยวไปเร็วเร็วเร็ว
เอาเชียร์เขียวกันค่ะเพื่อนๆเชียร์เขียวกันค่ะตอนนี้กองเชียร์เขียวมาก <laughs> กองเชียร์เขียวเยอะมากเลยค่ะ <laughs> กองเชียร์เขียวนะคะ โอ้ แต่เสียเสียดายมันไม่มีไม่มีแอคเสียงเสียงก็จะไม่ดัง อ๋อ บรรยากาศงานก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
ครับชีวิต
ขนาดมีฝนตกนะคะเพื่อนๆว่าวก็ยังขึ้นดีเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะเพื่อนๆฝนตกปกปกปกแปกแปกแปกนะ <laughs> ฝนตกปกแปกนะคะเพื่อนๆ หมดเวลาค่ะหมดเวลา หมดเวลาตัวไหนชนะคะนี่ ตัวไหนชนะน้อง น้องชนะมา ชนะมา อ๋อไม่นะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆอลิสวัสดีค่ะ สำหรับการแข่งขันว่าวผ่าหลักก็ จบกันแค่นี้นะคะวันนี้เพราะว่าฝนตกก็เลย ได้บรรยากาศไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆเอาไว้โอกาสหน้าถ้าว่าพรุ่งนี้เราว่างนะคะเราก็จะมานะพี่นะถ้าพรุ่งนี้ถ้าบ่ายๆว่างนะคะเพื่อนๆเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมกัน อ่าดูว่าวผ่าหลักอีกสักวันหนึ่งเนาะเป็นรอบชิง
เราจิ้งว่าไหวกันว่าไหวกันนะ
อ่ารอบชิงว่าวควายด้วยนะคะว่าวอ่า
ว่าจะได้
ว่าวเสียงดังนะคะว่าใครจะได้แชมป์นะคะ แต่ว่าวันนี้คงจะหมดเวลากันแค่นี้นะคะเพื่อนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ